ค่ะวันนี้วันพาทุกคนมาที่ไร่ฐิภูตานะคะ ไร่สวนกล้วยของตำบลวัดสนอำเภอละโนดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูโรงงานกันนะคะ เราจะเดินขึ้นสะพานนี้ก็จะไปสู่โรงงานของไร่ฐิภูตาแล้วค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนผลิตนะคะ ในในส่วนตรงนี้นะคะ เราจะมีกล้วยเข้ามาในโรงงานสองทางนะคะ หนึ่งก็คือกล้วยจากในไร่ฐิภูตาของเราเอง แล้วก็กล้วยจากสมาชิกในชุมชนค่ะ ซึ่ง ทางแรกนะคะ มาจากในไร่ก็จะมาทางสะพานที่ฉันเดินมาเมื่อกี้ พอมาปั๊บเราก็เทเข้าไปในบ่อที่หนึ่งอะค่ะ ซึ่งเป็นบ่อที่ มีน้ำอยู่เกือบเต็มอะนะคะ แล้วก็จะเอากล้วยทั้งเครือเนี่ยใส่ไปไว้เพื่อที่จะให้อาจจะมีมดมีแมลงอะไรอย่างเงี้ยได้ออกไปนะคะ ถ้ากรณีมาจากชุมชนนะคะ ก็จะมาทางประตูข้างๆ แล้วก็ไปใส่ในบ่อเดียวกันไว้นะคะ ก็กลายเป็นว่าเป็นบ่อที่สะสมกล้วยทั้งเครือนะคะ จากเครือนะคะ เราก็เซาะออกมาให้เป็นหวีมาใส่ในบ่อที่สองเพื่อที่จะล้างเป็นน้ำที่สองค่ะ ค่ะ เมื่อล้างน้ำที่สองเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เราก็ยกกล้วยเป็นหวีๆเนี่ยนะคะ ทีนี้เราจะเริ่มคัดแล้วค่ะว่ากล้วยเป็นแบบกล้วยแก่ประมาณไหนทุกอย่างเมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ ถ้ากรณีเป็นผงกล้วยดิบค่ะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วเราไปลวกก่อนนะคะ เราไปลวกด้วยเตามณฑลซึ่งเตามณฑลนี้นะคะ จะเป็นเตาที่ใช้ไม้ฟืนนะคะ ไม่ส่งความร้อนออกมาข้างนอกเลย ความร้อนทั้งหมดนั้นก็จะอบอวนขึ้นมาที่กระทะ เป็นการเซฟพลังงานมากๆเลยนะคะ ก็เราลวกเสร็จถึงจะส่งเข้ามาข้างใน เพื่อจะปอกแล้วก็สไลด์แล้วนำไปตากนะคะ แต่ถ้ากรณีเป็นกล้วยตากค่ะ ถ้าลูกโตนะคะ เราก็ส่งมาเลยเมื่อล้างเสร็จแล้วก็ส่งเข้ามา แล้วก็สังเกตว่าจะเป็นเข่งนะคะ เราจะมาบ่มไว้ข้างใน การบ่มไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่มาตั้งไว้เฉยๆ วันที่สามก็สามารถปอกแล้วก็นำไปตากได้ นะคะ เมื่อเราได้กล้วยที่เราสไลด์เสร็จแล้วนะคะ เราก็เข็นมาที่พาราโบลาโดมแห่งนี้นะคะ ซึ่งพาราโบลาโดมของเราเนี่ยมีความจุมากนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ซึ่งจะมีทั้งหมดสามชั้นให้ตาก นะคะ มีสองข้างอย่างนี้เลยค่ะ ค่ะ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราจะมีผงกล้วยดิบค่ะ ก็คือเป็นกล้วยแก่ฮะที่เราเอามาตากอบแห้งอะนะคะ แล้วก็เอามาบด ความละเอียดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แมตช์เลยนะคะ เราสามารถที่จะชงกับน้ำอุ่นนะคะ ชงกับน้ำอุ่น หรือ เราเอามาแทน Coffee Mate ได้เลยค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ อีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เราเรียกว่าแป้งกล้วยค่ะแป้งกล้วยก็ทำจากกล้วยดิบเหมือนกันนะคะ แต่เราจะเน้นในเรื่องของความสุกของกล้วย นั่นหมายถึงว่ากรณีที่เป็นผงกล้วยดิบ เราใช้ความดิบอยู่ประมาณสักเก้าสิบ ก็คือพูดง่ายๆว่าแก่กว่าหรือว่าอ่อนกว่านะคะ แต่กรณีที่เป็นแป้งกล้วย ความสุกจะเยอะกว่า นะคะ เพราะเราเน้นเอามาทำเป็นอาหารนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นการเพิ่มมูลค่าของ แป้งกล้วยค่ะ โดยการที่เรามาเติม เอ่อ เป็นส่วนผสมออกมาเพื่อที่จะทำเป็นขนมวาฟเฟิลกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ค่ะ แล้วก็กรณีถ้ากล้วยมันสุกนะคะ เมื่อกี้นี้เราพูดถึงกล้วยดิบแล้วนะคะ กล้วยแก่แล้ว ถ้ากรณีที่เป็นกล้วยที่สุกนะคะ ก็คือพูดง่ายว่าต้อง เอ่อ ต้นเครือนะคะ เราก็จะมาบ่มเพื่อที่จะทำเป็นกล้วยตากนะคะ กล้วยตากตัวนี้นี่นะคะ ข้างในนี้จะมีสองลูก ซึ่งเราจะเลือกลูกโตๆมานะคะ สองลูกนี้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ กรัม ในหนึ่งซองนี้นะคะ ก็พอดีหนึ่งเสิร์ฟเพื่อที่จะไปเป็นอาหารว่างอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วถ้ากรณีที่มันสุก จนเกินไป สุกจนเปลือกสีคล้ำสีดำนะคะ เราก็เอามาทำเป็นน้ำไซรัปนะคะ ก็ความหวานของมันจะอยู่ประมาณ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้า องศาบริกเลยนะคะ มีความเข้มข้นมากตัวนี้ใช้ทำอะไร ส่วนมากเราก็จะเอาไปท็อปปิ้งขนม หรือไปเป็นส่วนส่วนผสมในเครื่องดื่มต่างๆนะคะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปนะคะ เราเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับกล้วยตากค่ะเอามาเคลือบช็อกโกแลตเป็นการเพิ่มมูลค่าโดยมีทั้งหมด ห้า รสชาตินะคะ หนึ่งก็คือเป็นเป็น dark choc เลยนะคะ อย่างที่สองก็เป็น green tea นะคะ ก็คือชาเขียวทั่วไปที่เด็กๆชอบนี่แหละค่ะ อันที่สามนะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นเมลอนเลยค่ะ กลิ่นหอมน่าทานนะคะ เด็กๆชอบนะคะ เมลอนมันม่วงนะคะ แล้วล่าสุดนะคะ ทาง มราชภัฏช่วยเรานะคะทำในรสมิ้นท์นะคะ หอมมากเลยค่ะ แล้วไปช่วยลดกลิ่นปากได้ด้วย อีก product หนึ่งนะคะ ขอฝากไว้เลยค่ะสำหรับผู้หญิงที่หลังคลอดนะคะ คุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่แบบไม่สะดวกในการทำอาหารค่ะ ก็ผงแกงเลียง ตัวนี้เนี่ยเรา แปรรูปมาจากปลีกล้วยนะคะ ปลีกล้วยแล้วก็ผักอื่นๆอีก สี่ห้า ชนิดนะคะ เพื่อจะช่วยในการกระตุ้นให้มีน้ำนมนะคะสำหรับแม่ลูกอ่อนนะคะค่ะ ในผลิตภัณฑ์ของเราที่ผ่านมาจะเป็นอาหารนะคะ ตอนนี้เราจะมาดูว่านอกเหนือจากอาหารแล้วนี่นะคะ กล้วยของเราสามารถทำเป็นอะไรได้บ้าง เราก็มา ทำเป็นสกินแคร์ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็น ครีมขัดผิวนะคะ ที่เขาเรียกว่าสครับผิวนั่นแหละค่ะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของเปลือกกล้วยค่ะนะคะ มีสารสกัดจากเปลือกกล้วย จากฟักข้าว จากว่านหางจระเข้ มีทั้งหลอดเล็กแล้วก็หลอดใหญ่นะคะ หลอดเล็กและหลอดใหญ่นะคะ นอกเหนือจากนี้นะคะ เราไม่เพียงแต่ขัดผิวแล้วนะคะ ทีนี้เรามา ขัดเท้ากันบ้าง ในเรื่องของขัดเท้าเราไม่ต้องมานั่งขัดเลยค่ะ เราเพียงแต่ สวมถุงเท้าคู่นี้เข้าไปนะคะ ซึ่งข้างในนี้ก็จะมีตั้งแต่เปลือกกล้วยเลยล่ะค่ะ เปลือกกล้วยจะเป็นเม็ดบีดเหมือนกับคอยช่วยขัดนะคะ แล้วก็จะมีตั้งแต่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น มีว่านหางจระเข้ แล้วก็สารสกัดจากเปลือกกล้วยด้วย เมื่อเราใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วนะคะ เราจะมีตั้งแต่ถุงเท้าขนาดสั้นนะคะ แล้วก็ขนาดยาว มีทั้งถุงมือสั้น ถุงมือยาว เรามีสี่ประเภทด้วยกันนะคะ เมื่อเราถอดออกมาเราล้าง แล้วเราจะเห็นความแตกต่างเลยค่ะ นะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คงได้ข้อมูลจากเรื่องกล้วยกล้วยที่ไม่ใช่กล้วยนะคะ ว่าทำยังไงถึงเอากล้วยมาแปรรูปให้หลากหลาย แล้วก็ใช้กับทุกๆส่วนของร่างกาย แล้วก็ใช้ทุกๆส่วนของกล้วยให้เกิดประโยชน์ โดยที่ไม่มีส่วนเหลือของกล้วยเลยนะคะ ทุกคนก็ได้รับทราบกันแล้วนะคะ ยังไงก็แล้วแต่คนไหนที่สนใจนะคะ ตามนี้ได้เลยค่ะ ไร่ฐิภูตา เราจะมีช่องทางในการที่จะสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็จะมีเพจ เพจของ Facebook ใช้ชื่อว่าไร่ฐิภูตาเลยนะคะ ไร่ฐิภูตา ตามข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็เบอร์โทรเช่นกันตามนี้เลยค่ะ ไอ ดี ไลน์ อะไรต่างๆนะคะ แอดได้เลย เรามี ไอ ดี ไลน์ เรามี TikTok มี Shopee นะคะ แล้วก็เพจ Facebook ติดตามกันได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มากันเยอะๆนะคะ ที่ไร่ฐิภูตาค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ